ฮัลโหล วันนี้เราจะมาเฮ็ดเกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ แช่แข็ง คือหน่อไม้ไร่บ้านเฮาบ่แต่ว่ารู้สึกว่าสิมาจากประเทศจีนมาเนี่ย โอ้ มาจากเมืองจีนค่ะ แล้วก็ใบย่านาง ใบย่านางแช่แข็งมาจากเมืองไทยค่ะ แล้วก็บอตอนตอนนี้สิใส่ใบอันนี้ น้องเขาแถมใบย่านางมา ใบย่านางผง เดี๋ยวสิลองสิลองใส่เบิ่งสิเป็นจั่งใดแล้วก็หน่อไม้ต้มไว้แล้ว เคี่ยนไว้แล้วสิใส่อะไรนั่นเนี่ย เห็ดซูกินี แตงญี่ปุ่นนะนะสิออกแบบไหนแท่นหมึกบวบ อันนี้ไม่มีใบผักอีตู้ เราจะใส่ใบไอ้นี่แทน ใบต้นหอม แล้วก็มีมะอึหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไม่ แล้วก็มีข้าวเบื่อค่ะ ข้าวเบื่อ โอเค เดี๋ยวสิลองต้มใส่ โอ้ ไฟแห้งไป อันดับแรกเราต้องมาละลาย ละลายนี่กัน หลังจากลองเอาใบยานางมาต้มเบิ่งค่ะ แต่รสชาติมันแปลกๆมันถึงกินมันแบบกินมันแปลกๆจังซี้นะ มันเป็นใบยานางผง ไม่ดีกว่า บ่กล้าเสี่ยงค่ะ หมายถึง เออ บ่เอา เราเททิ้ง มันเป็นกลิ่นแปลกๆจังซี้นะ มันอาจสิ อาจหรือเราบ่เคยกินก็บ่รู้ แต่ว่า ไม่เอา ไม่กล้าลอง เราจะเอาเป็นย่านางใบเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาปั่น โอเคเนาะ มาเบิ่งใบย่านาง ใบย่านางใหญ่คัก แต่เป็นแต่ยังสีเขียวคือเก่าอยู่ แต่เยอะเหมือนกันเด้นี่ เดี๋ยวจะต้องแบ่งครึ่งปั่นแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันจะเยอะ น้ำมันสีเขียวไปจังซี้นะ เขียวปรื๋อเลย โอเค เวลาใบยานางหั่นหน่อยๆนึง มันจะได้ปั่นง่ายอืม เขียวมาก อือฮึ แล้วก็เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำลงไปน้อยหนึ่งค่ะ มันจะได้บ่ติด โอเค ปั่นก่อนนะ yes โอเค ใส่ผักทุกอย่างแล้วค่ะ อันนี้ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อใส่ ใส่ พร้อมกันเลย โอ้ ใส่เบิดดีกว่า แล้วมันก็จะเหนียว ใส่เบิดเลยค่ะ ข้าวเบื่อเรา ก็เร่งไฟหน่อยสิ โอเค แล้วให้มันเดือด อู้ ใส่น้ำปลาแดกได้เลยค่ะ อู้ กำลังเดือดค่ะ อืม มีลูกโดดด้วย You wanna try my bamboo?
No, no, no.
Why bamboo with
I know it's good for you. No, thank you.
มีลูกโดดด้วยค่ะ กำลังเดือดได้ที่ ลูก ยังไม่เรียบร้อยค่ะ ปิดไว้ก่อน ช่วงที่ถ่ากะสิมะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวแช่ไว้ตั้งแต่เช้า ดูน้ำมันเยอะไป เพราะว่าจะใส่น้ำหลายมันสิเหนียว โอเค ปิดฝานิดหน่อย แล้วก็ไมโครเวฟหกนาทีค่ะ โอเค ข้าวเหนียว ได้แล้ว สิมาสายข้าวเหนียวกันเด้อค่ะ บ่มีกล่องข้าวเหนียวเด้อ อืม พอดีเลย เสร็จแล้วก็จะ ใส่อีกหนึ่งนาทีค่ะ ได้แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ แกงเราก็สุกแล้ว โอ้ อืม ก็ได้ผักอีตูตรงนี้ล่ะ อืม พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงหน่อไม้ร้อนๆ แล้วสิกินเบิดค่ะ กินลูกโดดไปด้วยนะคะ อืม พ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ จากอเมริกา ปฏิโต ทำได้ไงเนี่ย สกินเบิร์ดหรือ แล้วก็มีข้าวเหนียว มาค่ะ